เห็นใจสถานบันเทิง
อืม
เห็นบอกเพิ่งเปิดใช่ไหม
1 วันเท่านั้นเอง
1 วันแล้วยิงกันตรงสถานบันเทิงเปิดใหม่ฮะคือถ้าเป็นเราก็คงจะรู้สึกกุมขมับเหมือนกันว่าทำไมต้องมาก่อเรื่องแถวสถานบันเทิงคือจุดนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวขอดูจุดเกิดเหตุก่อนนะฮะตอน
ค่ะ
1:30 มีคนถูกยิงตายชื่อว่านายกฤษดาหรือว่าหลังรัศดาดานอายุ 28 ปีแล้วก็จากจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
มันจะเป็นภาพนิ่งใช่ไหม
ค่ะ
นี่ฮะที่จุดเกิดเหตุรอยเลือดที่หน้าร้านอาหารเห็นบอกปลอกกระสุนเนี่ยตกอยู่ตรงนั้นเนี่ยหลายปลอกด้วยกัน 6-7 ปลอกขณะที่คุณผู้ชมดูผังตรงนี้คู่ขนานกันไปหน่อยนะฮะสถานบันเทิงก็คงกุมขมับเปิดปั๊บเองก็มายิงกันเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็มีคนมาตายคือมันมีผู้ต้องหาเนี่ย2 คนคนหนึ่งชื่อว่านายณัฐวุฒิหรือนายโต้งถูกไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้โดนคุมตัวแล้วใช่ไหม
ในโต้งณัฐวุฒิเนี่ยหนีแต่ว่าคุมตัวเพื่อนคือณัฐพงษ์หรือเบนซ์เอาไว้ได้ค่ะ
คุมหรือยัง คุณผู้ชมครับถามว่าเกิดอะไรขึ้นคือทั้งสองฝั่งเนี่ยมีการทะเลาะกันแล้วตัวนายณัฐพงษ์เนี่ยคุณผู้ชมฮะที่โดนคุมตัวได้เดี๋ยวตัดภาพนายณัฐพงษ์ให้ดูหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าตัวนายณัฐพงษ์วันนี้ตอนที่ผู้สื่อข่าวไปเจอเขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาเข้าไปช่วยเพื่อนแล้วก็ไม่นึกว่าอยู่ๆตัวเองจะมาตกเป็นผู้ต้องหานี่คือนายณัฐพงษ์นะฮะถ้าดูจากในผังโดนตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาอันนี้หนักสุดเลยนะฮะแล้วเจ้าตัวบ่นกับทางผู้สื่อข่าวว่าไงมะบอกพี่ผมโง่เองเมื่อคืนตอนเกิดเรื่องทะเลาะกันมีการยิงกันผมเนี่ยห้ามไอ้โต้งตลอดไอ้โต้งคือคนในผังเนี่ยนะฮะณัฐวุฒิเนี่ยแหละที่ยังหนีอยู่ผมโง่เองผมห้ามมันบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาสุดท้ายไปไปมามาคุณผู้ชมฮะพอมันเกิดการยิงแล้วในหลังตายตัวเองอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยก็โดนมาด้วยฮะเจ้าตัวบอกผมซวยเลยพี่ผมกลายเป็นแพะเพราะไอ้โต้งอ้าวมีเสียงณัฐพงษ์ใช่ไหมเอาฟังเสียงณัฐพงษ์ก่อนฮะ
ค่ะ
พี่ถามนิดนึงไปทำอะไรเขาหรือเปล่าวันเกิดเหตุอะครับ พี่พูดได้นะ มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ มันเกี่ยวเรื่องอะไรอะครับพี่
ไม่ หรือว่าพี่มีหน้าที่อะไรพี่ไปต่อยเขาเหรอครับ
อยากบอกอะไรไหม พูดได้นะพี่
ผมก็เอาปืนรถ ผมเมื่อคืนผมโง่เองพี่ผมเมา
แล้วพี่ห้ามไหมตอนนั้น
ห้ามครับ
พี่อยู่ฝั่งไหน
ผมอยู่ฝั่งที่ว่ายิงเขาครับ
ฝั่งคนยิงเขามีปัญหาอะไรกัน
ก็ไอ้พวกที่ว่าโดนยิงไปตีมันก่อนครับตีคนที่ยิงก่อน
มีเรื่องธุรกิจอื่นไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ ครับ น่าจะ
แย่งหญิงกันไหมในโต๊ะ
นี่ฮะต้องขอแก้ไขผมมันโง่นะไม่ใช่ผมมันง่วงนะฮะเมื่อกี้ขึ้นซับมาว่าผมมันง่วงเองพี่เปิดเสียง
ค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากอธิบายอะไรเผื่อตัวเอง
แต่ผมว่าวันนี้ผมมาเป็นแพ้แทนคนยิงครับ
โอเค
คุณผู้ชมได้ยินเสียงไหมมาเป็นแพะแทนคนยิง
อืม
โอ้นี่
ผมเมื่อคืนผมโง่เองพี่ผมเมา
อ่ะ คุณผู้ชมครับและล่าสุดดูวงจรปิดหน่อยไหมอันนี้สถานบันเทิงเพิ่งเปิดดันมายิงกันอีกแล้วอ่ะไล่เลียงหน่อยฮะ
จริงๆเหตุการณ์มันเริ่มจากว่าเขามีการเถียงกันอยู่ด้านในแล้วก็มีคนเข้าไปห้ามทำให้ในโต้งณัฐพงศ์คนก่อเหตุเนี่ยเริ่มยังไม่พอใจถึงแม้ว่าจะจบรอบแรกไปแล้วเลยเรียกคนตายออกมาเคลียร์กันหน้าร้านกล้องวงจรปิดตัวแรกจะเห็นเขาเหมือนมีการยืนทะเลาะเคลียร์กันอยู่หน้าร้านก่อนค่ะ
ระหว่างโต้งกับหลังเหรอ
ใช่ระหว่างโต้งกับหลังก็คือคนก่อเหตุกับคนตายค่ะ
อ๋อ นี่
ก็ยืนเคลียร์กันอยู่สักพักเนี่ยนะคะก็มีการตะโกนท้าทายกันไปมาค่ะแล้วก็คำสุดท้ายที่จะได้ยินในกล้องวงจรปิดก็คือเหมือนคนนึงจะมีการท้าบอกมาดิมาดิอย่างเงี้ยค่ะ
เสียงไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ต่อเลยฮะ
ค่ะ หลังจากนั้นจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้น3นัดแล้วก็จะเห็นรถเก๋งสีดำคาดว่าอาจจะเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุออกไปนี่
โอ้
รถเก๋งเห็นไหมคะ
หมายความว่ายังไงขับไปยิงเหรอ
ยิงปั๊บเสร็จอาจจะขึ้นรถแล้วก็
อ๋อ
หนีไปเลยแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยค่ะ3นัดแล้วก็ทำให้ในหลังเนี่ยล้มลง แล้วหลังจากนั้นค่ะหลังจากการยิงในชุดแรกที่ผู้ก่อเหตุยิงแค่1นาทีจะเห็นชายชุดดำคนหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนของคนตายปีนกำแพงออกมาแล้วก็มาหลบอยู่หลังรถ
เฮ้ย
แล้วยิงสวนกลับไป 6 นัดใช่
ยิงดวลเหรอ หมายความว่ามือปืนยิงเพื่อนคนตายก็ดวลกลับ
ใช่
เพอีกรอบดิเพอีกรอบ โอ้
เนี่ยค่ะ
ทำไมมันพกปืนกันจะมาเที่ยวเหรอเนี่ย แต่เขาไม่ให้เอาเข้านะอันนี้ต้องบอกก่อนคือข้างนอก
แล้ว ค่ะแล้วสักพักที่ก้มๆเนี่ยเหมือนเป็นการก้มเก็บปลอกกระสุนที่ตก
โอ้โห
แล้วเสร็จแล้วก็เดินกลับไป
โอ้ยิงอย่างนี้เลยเอาต่อมา
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เดินกลับไปจุดที่เพื่อนเนี่ยถูกยิงค่ะแล้วกู้ภัยก็เข้ามาดูในที่เกิดเหตุนะคะซึ่งจริงๆจะมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งที่จะเป็นมุมตรงข้ามร้านเนี่ยกลับไปแล้วก็มีทางด้านของกู้ภัยเข้ามา
และชายชุดดำไปไหนยังจับไม่ได้
รถหนีไปแล้ว
เพราะฉะนั้นตำรวจเองที่ไปจับกุมตัวนายณัฐพงษ์มาได้แล้วแล้วเขาบอกเป็นแพะจริงๆคนที่ยิงคนนี้ก็ต้องหาตัวด้วยเหมือนกันนะใช่ไหมชายชุดดำ
ใช่ค่ะเพราะว่า ตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกับว่าทางด้านนายณัฐวุฒิเนี่ยมีแฟนเป็นผู้หญิงของประเทศเพื่อนบ้านแล้วตำรวจเลยคาดว่าอาจจะมีการหลบหนีไปทางประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่าแต่กำลังมีการล่าตัวอยู่มีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ตรงข้ามร้านค่ะก็จะเห็นลักษณะของกลุ่มคนมีการคุยกันอยู่บริเวณหน้าร้านนี้เป็นอีกมุมหนึ่งก็ลักษณะเหมือนมีการคุยกันแล้วก็เคลียร์กันค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเนื่องจากกล้องวงจรปิดตัวนี้ไม่มีเสียงนะคะก็จะเห็นจังหวะที่รถพยาบาลแล้วก็ตำรวจเข้ามาหลังจากเกิดเหตุค่ะ
เอาเหรอ คุณผู้ชมครับแล้วพอมันเกิดเรื่องในผับมันจะมีภาพอีกชุดหนึ่งเป็นนาทีสุดท้ายของคนตายใช่ไหม
ค่ะ
ในรังที่อยู่ในผับหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็เป็นภาพที่กำลังเหมือนก่อนที่จะเสียชีวิตเป็นภาพสุดท้ายกำลังเต้นอยู่กับเพื่อนค่ะ
เนี่ยลองดูสักนิดนึงนะฮะ เนี่ยไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดดนตรีไม่ต้องเปิดดนตรีฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันมีลิขสิทธิ์นี่แล้วเดี๋ยวเปิดภาพชายชุดดำขึ้นมาคู่กันหน่อยดิเมื่อกี้เพราะชายชุดดำคนเมื่อกี้ก็ถูกระบุว่าอาจจะเป็นฝั่งอาจจะนะ นี่ฮะ ที่เต้นยวนๆนี้ไม่ใช่นะฮะนี่ไม่ใช่คนตายนะฮะ
ไม่ใช่เสื้อขาวไม่ใช่ค่ะ
ถึงแม้ท่าทางเนี่ย ท่าทางคิดว่าน่าจะโดนเนี่ยแต่ไม่ใช่นะฮะนี่ฮะ
ค่ะ
เอาชายชุดดำนี่ฮะชายชุดดำคิดว่าน่าจะยิงดวลสู้ใช่ไหม
อืม
เอาภาพชายชุดดำสิครับที่ยิงดวลสู้ครับ อันนี้มันตอนคุยกันไม่ใช่เหรอฮะ อันนี้ฮะ แล้วล่าสุดเนี่ยวันนี้หลังจากที่คุมตัวได้แค่คนเดียวใช่ไหม
ค่ะ
เราได้มีโอกาสพูดคุยเพราะวันนี้เราเดินทางไปที่ทางครอบครัวของคนตายบ้างก็คือครอบครัวของหลังคุณผู้ชมฮะได้มีการเชิญวิญญาณหลังตรงบริเวณด้านหน้าร้านเกิดเหตุเดี๋ยวตัดภาพไปในพิธีเชิญวิญญาณหน่อยนะฮะนี่ด้านหน้าเลยนิมนต์พระมา4
ค่ะ
รูปหลังจากนั้นคนเป็นแม่ได้นำอาหารเนี่ยมาวางไว้ใช่ไหม
ค่ะ
นี่อันนี้คือหน้าผับฮะ
มาเชิญวิญญาณลูกชายกลับ
แล้วก็ตัดไปที่วัด คือจริงๆแล้ววันนี้ครอบครัวเนี่ยเขาก็ชี้แจงกับทางช่อง8นี่เคาะเรียกกินข้าว ผู้ชมครับขณะที่แม่ของคนตายเนี่ยเล่าให้เราฟังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือแน่นอนแหละคุณผู้ชมครับพอมันมีการดวลกันหน้าผับคำถามคือทะเลาะกันเรื่องอะไรและทำไมต้องลากปืนมายิงกันถ้าคู่กับวงจรปิดเสียงปืนนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตัวคนที่หนีไปก็คือเจ้าโต้งใช่ไหมเป็นขาใหญ่เหรอเห็นบอกว่าเก็บเงินกู้ด้วย
ค่ะ ค่ะ เป็นขาใหญ่ ใช่เป็นขาใหญ่ในอำเภอชุมแพแล้วก็มีธุรกิจปล่อยเงินกู้แต่คุณแม่ก็ไม่แน่ใจว่าปมเหตุเกิดจากอะไรเพราะคุณแม่ก็บอกว่าลูกชายเพิ่งจะกลับมาจากเกาหลีใต้ได้แค่2 เดือนแล้วก็เพิ่งจะกลับจากเชียงใหม่ได้แค่2 วันก่อนจะเดินทางไปเที่ยวผับแม่ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้สาเหตุเนี่ยทำไมต้องมาทำลูกแม่แบบนี้นะคะ
ลูกแม่ไม่ได้ไปกู้เงินเขาใช่ไหม
อันนี้แม่ไม่มีข้อมูลแม่ก็ไม่รู้แต่อีกปมหนึ่งที่ตำรวจกำลังสงสัยก็คือไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองหรือเปล่าแล้วคุณแม่พูดถึงผู้ก่อเหตุที่มีการโพสต์ Facebook ขู่คู่อริไม่เกี่ยวกับเรื่องของลูกชายเพราะว่าทางด้านของหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุณัฐพงษ์ที่ตำรวจจับได้อะค่ะเขาอ้างว่ามีปัญหาขัดแย้งเรื่องยืมเงินเขาบอกแบบนี้แต่คุณแม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยขัดสนเรื่องเงินทองหรือว่าไปหยิบยืมเงินใครมีแต่เลี้ยงเพื่อนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นลูกจะไปยืมเงินทางด้านของผู้ก่อเหตุได้ยังไง
แล้วลูกเพิ่งกลับมาด้วย
ใช่ค่ะ
ลองฟังเสียงสัมภาษณ์คุณแม่หน่อยฮะ
เอิ้นกินข้าวแล้วก็ออกมาแล้วก็ ไปยัง ไปเที่ยวตะวันแดงเขาว่าจั่งซี้
เปิดใหม่
จ้ะ
หลังจากนั้นแม่ทราบข่าวตอน
ประมาณที่ตี 2จ้ะเพื่อนบ้านมาปลุกบอกจ้ะ เพราะว่าอันเพื่อนที่ไปน้ำนะเขาโทรมาบอกจ้ะ
บอกว่า
จ้ะบอกว่าโดนยิงจ้ะ
ยิงกันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไร
ก็บ่รู้จ้ะเพราะว่ามันบ่เคยมีเรื่องกับผู้ใด
อืมเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องยืมเงิน แม่รู้จักตัวลูกชายรู้จักกับผู้ก่อเหตุไหมแม่
บ่จ้ะ
ไม่เลย
ก็บ่แนวเขาบ่บอกเนาะ
อืม
ก็บ่รู้คือกัน
อืมอืมลูกชายนี่มาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
ได้2 เดือนกว่าจ้ะ
2 เดือน
วันที่5นี่ก็ครบ3 เดือนจ้ะวันที่8นี่ก็สิบินแล้วจ้ะ
ก่อนหน้านี้คือไปทำงานต่างประเทศ
จ้ะ จ้ะไปเกาหลีจ้ะ
แม่ก็อยากให้เอา
จ้ะอยากให้ติดตามอยากถึงที่สุดละจ้ะ
กลัวไหมว่า มันจะหนีไม่ได้เพราะเขาเหมือนมีเป็นขาใหญ่เป็นผู้มีอิทธิพลอะไรเงี้ย
จ้ะ จ้ะก็ได้ยินมาจั่งซั้นละจ้ะ
ได้ยินมาว่ายังไงบ้าง
เนี่ยก็ว่าเขา มีอิทธิพลเขาก็ว่า
อืม
เป็นนักเลงนะ
ทั้งหมดนี้ยังจับไม่ได้อีกหนึ่งคนนะครับ
ค่ะ